มาดูกันว่าวันนี้มีของ bt21 อะไรเข้าใหม่บ้างเพื่อนๆทุกคน นี่ รุ่นนี้น่ารักค่ะ ชุกกี้พิกา โกย่าคุณป๋า มังพี่โน ชิมมี่ ทาทา คุกกี้ เดี๋ยวเพื่อนๆรุ่นที่มี นี่แม่ได้พิก้าแล้วเพื่อนๆทุกคน นี่รุ่นคลาสสิก สวยทุก member เลยมีใครเอาอะไรไหมคะ ลืม อันนี้เลย มันคือรุ่น เดี๋ยวพาไปดูตุ๊กตากันค่ะ ตุ๊กตาน่ารัก มีน้ำตาลไม่มีแล้ว อันนี้ได้เลย อันนี้ อุ้ยดูไงมีน้ำตาลน้ำแข็ง โอเค ค่ะ นี่ไงมีน้ำตาลน้ำแข็ง อันนี้น่ารักทุก member นะเพื่อนๆ มีแค่นี้ เราก็ ถามพนักงาน มาค่ะกัญญาวีล้อมสยาม
ต่อก็ได้นะ
แม่ว่ามันไอ้นี่ไปไง
ก็หยิบออกมา
พาเดินเล่นสยามค่ะเพื่อนๆลูกบอกให้ถือกล้องธรรมดา จะได้ไม่เหนียงออก อุ้ยแดดแรงๆเพื่อนๆแต่วิวสวย ไปดูกัน นี่ ชอบค่ะเพื่อนๆชอบสยามพารากอน เขามีงานนิทรรศเขามีงานอะไรครับเพื่อนๆตอนนี้ดูโฆษณาไปก่อน สยามพารากอนเดี๋ยวแม่จะดูว่าแม่ อ๋อ ต้องกลับ ทางยังไงไม่ให้เหนียงออกต้องฝึก อุ้ย อุ้ยใครอ่ะหล่อจัง กลับไปดูลูกชายอุ้ยร้อน เพื่อนมันร้อนตับแลบเลยแหละเพื่อนแต่แม่อยากถือกล้อง อุ้ยได้อยู่ต้องถือมุมนี้ใช่ไหมจะได้สวย ฟาดดูสิ เขามีนิทรรศการ แม่จะหัดถือกล้องต้องถือประมาณนี้ใช่ไหมเบียร์ เนี่ย ต้องถือยังไงเพื่อดูรถไฟฟ้า ที่นี่กรุงเทพมหานคร ไปเล่น popmart ครับเพื่อนทุกคน ไปดูว่ามีอะไรเข้าใหม่ ไหนๆก็มาแล้วใช่ไหมเพื่อนเราจะพาเที่ยวสยาม ปัญญาวีล็อก เที่ยวสยามสแควร์ ป๊อปมาร์ทไหน ป๊อปมาร์ทสยามหรือป๊อปมาร์ท ฝั่งโน้น แม่ยังไม่ได้ปิดกล้องนะ
Pop Mart มันอยู่ฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่มีแล้ว
โอเค อะไรอะลูก อะไรนะอาหารแมว อาหารแมว
ถ่ายรูปกัน
เอาไปฝากอายุ สมัยนี้แจกฟรียังไม่มีใครเอาเลยนะต้องบอกว่า เอ้าแม่นึกว่าแม่ได้อาหารแมวมาค่ะเพื่อนทุกคนเดี๋ยวไปฝากเพื่อนละกัน เพราะแม่ไม่ได้เลี้ยงแมว โอ้โหไปเป็นวัยมาเลยเป็นวัยรุ่นสยาม เราจะไป Pop Mart กันค่ะ
มันลงได้ไหม
ตรงนี้ไหมยังไงก็ลงได้กัน
หรือว่าลงไหนข้าง
นี่เพื่อนๆทุกคน คือกล้องมุมนี้สวยไหมหรือจะเห็นเหนียง ขณะนี้เรากำลังเดินไปที่ popmart ไปดูกันว่ามีอะไรเข้าใหม่ไหม go go
กิ๊กอยากได้ดีโม
ดูอะไร
ดีโม
ดีโม เพื่อนๆไหนๆก็มาแล้ว ร้านนี้นี่เพื่อนๆในฐานะเราเป็นอาร์มี่คือร้านที่พี่ก้ามานั่งกิน โอมากาเสะใช่ไหมเพื่อนๆส่วนเบียร์หันมา go go แม่ไม่แน่ใจว่าถือกล้องประมาณ
खाना ही था उसका मुझे।
เอาเป็นว่าพาเที่ยวสยามนะคะ เนาะ เพื่อนๆแม่จะเป็นคนที่ชอบสยาม วันนี้ใส่เสื้อ Are you sure ค่ะ อาร์มี่ ใส่รองเท้า New Balance ใส่ รองเท้า New Balance 530เดินแล้วไม่เมื่อยค่ะเพื่อนๆทุกคน ว้าว นี่สยามยามเย็นชอบ ว้าว ว้าว Pop Mart Pop Mart ไทยเรายังเข้าแถวอยู่เพื่อนๆ โอ้เพื่อนๆตึกสยามสเคป ว้าว น้องคลายน้องคลายน่ารักจังเลย ไหน ว้ายน้องมอลลี่แม่ นี่ลาบูบูอุ้ยเอามาใกล้กล้องมาก โอเคกิ๊กเอาเนี่ยเหรอพวงกุญแจเหรอ
เปล่า หยิบให้ดูเฉยๆเนี่ย
ตัวละกี่บาท
ราคาไม่รู้ตัว
หยิบมา
original ก็มี
แม่จะเอาไปเล่นน่ารัก
แต่ว่าอันนี้มันมีแค่สองแบบเนี่ยมีแค่หนึ่งสองเนี่ย
อ๋อโอเคแม่เป็นคนชอบโค้กอยู่แล้วเพื่อนๆแม่จะ
ตลกอ่ะเพราะว่าลาบูบูมีสองแบบเลยมีแบบนั่งแบบ ไม่แต่ที่มาหาไม่ได้หาตัวนี้หาอุ้ยมีดีโม่นู้น
อ๋อ
มีโชว์แต่ไม่รู้มีของ
เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ เอาให้แม่เอากำลังไม่มีอะไรเล่นอยู่พอดี
ย้ายมา
ตัวละกี่บาทไม่ได้ดูราคาเลย
950โอเค อันนี้
ไหนมันเป็นแบบไหนเนี่ยเหรอ
ใช่ อันนี้เป็นโดนัลด์ดัก
แม่ไม่เอาพวงกุญแจ
อันนี้มินนี่ เอมิ
อ๋อไหนดีโมแม่มันจะเป็นยังไง
อ๋อเนี่ยหกตัวเนี่ย
อันเนี้ยเหรอโอเค
ใช่ใช่
โอ้ยกบล็อกเลยยกบล็อกเลยแม่ชอบเล่น
ถึงไปกับรองเท้าไทย
โอเค
ฮะ
เอาแล้ว อันนี้เพื่อนๆมีใครอยากได้กับแม่ไหมอ่ะ ลาบูบูโฟกอ่ะเดี๋ยวขอยกหน่อยว่าซ้ำกันไหมอ่ะขอยกน้ำหนักสองอันขอให้
ยกไปมันมีอยู่สองแบบเอง
ไม่
อยากได้ซ้ำแค่นั้นแหละสองตัวเนี้ย
สองตัวนี้ขอแค่อย่าซ้ำนะลูกนะคือแม่ชอบอยู่แล้ว ทุกคนพวงกุญแจดีโมน่ารักมาก
ฮะ ตัวไหนอ่ะ
ตัวไหนสวย
มิกกี้เบา แล้วก็เหลือด้วยเหลือพื้นที่อ่ะ
ไม่เอาตัวไหนอ่ะ
อันนี้น่าจะเดลอ่ะ
มันจะมีมิกกี้โดนัลด์ดักอะไรเนี่ย
เหรอ
มันเป็นคอลเลคชันมิกกี้อ่ะ
เหรอ เติมน้องเขาน่าจะหยิบบอก
อยากได้พลูโตปะล่ะ เอ้ยอยากได้กูฟี่เปล่า
อยากได้ตัวเนี้ย
น่าตัวอะไรไม่รู้ ดัฟฟี่
นี่ตัวนี้
เดี๋ยวน้องจริงป่ะมา
เอ้ยไม่ใช่อย่าเชื่อหนู
ไม่
แต่อันนี้ก็น่ารักอ่ะเนี่ยเป็ด
ต้องเคยยักจะรู้
นี่อันนี้คืออะไรอ่ะตัวนี้ไม่รู้จัก
ชิปกับเดล
อ๋อชิปแบบเดล อันนี้มินนี่รู้
เธอต้องยกตัวไหนหนักๆ
มากกว่าพี่เอาไหมคะแต่อย่าเชื่อนะคะ
เนี่ย
พี่ยกบล็อกแล้วแต่ว่าพี่อยากไปเล่นนอกบล็อก
อ๋อ
เอาแม่ก็เอาไปเล่นดิ
แม่ชอบยก
เนี่ยน่ารัก
อันเนี้ยกูฟี่
นี่แม่อยากได้ตัวนี้ลูก
ตัวนี้น่ารัก
แต่ต้องให้ มันต้องเต็มบล็อกอาจจะจับง่ายนี่มันไม่เต็ม
ไม่รู้
เต็มบล็อกเรียกน้องเข้ามาเปิดเต็มบล็อกเลยเพราะว่าพี่ซื้อยกบล็อกอยู่แล้วแต่พี่อยากเล่นนอกบล็อก
แม่ยก
เรียกสิเดี๋ยวหนูจะจุก
หนูอันนี้ตัวไหน ชี้ให้พี่หน่อยพี่ไม่รู้ตัวมันไงหมายว่าชื่อมันอะชื่อมัน
อ๋ออันนี้เหรอคะอันนี้ชิปแอนเดล
ชิปกับ
อันนี้เมื่อกี้หนูบอกมาแม่ตัวไหน
อันนี้
อันนี้เหรอ อ๋อนี่เอานี้
เอาเอาอีกแล้ว
เราชอบ มันชื่อตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอดูก่อน
ชิปกับเดลที่เป็นกระรอกไงมีช่วงหนึ่งเพลงดังมาก ชิปกับเดลมีสองพี่น้องอะพายเรือ
อ๋อ
แต่ผมชอบอันนี้มินนี่
เฮ้ยแต่แม่ชอบอันนี้ไง
แม่ แม่
ฮะ
<laughs> มินนี่
ไอ้มินนี่ไอ้กิ๊กจะเอาตัวไหนอ่ะ
ไม่รู้ โทรไปไม่รับสาย
เฮ้ยแต่มันน่ารักทุกอัน อันนี้เหรอลูกมาซื้อเกินได้แม่ไม่ติดแม่ชอบเล่น
แม่สนุก
ชอบเล่นยังกับเด็กๆไม่ติด950เลยเหรอเอามันดังไหมลูกถ้าดัง
ไม่รู้
เดี๋ยวจับ
ถ้ามันดังซื้อยกบล็อก
เดี๋ยวรอเต็มบล็อกก่อน
ดูก่อน ถ้ามันดังซื้อยกบล็อกเลยแม่
แต่ก็ดูเป็นตัวที่คนสนใจ
เขาไม่ให้จับเหรอ อันแตนอันนี้ยกออกหน่อยบล็อกเก่า แต่พี่ซื้อยกบล็อกแล้วนะ เอามามิกกี้เมาส์พี่เปล่า
อะไร
เขาไม่ให้เขาบอก ก็แม่ยกอันซ้ำออก
น่าจะเอาอะไรมินนี่หรอ
ใช่ ใช่ เมื่อกี้ลืมให้เขาตั้งเรียงแม่ว่าอยู่เบอร์หนึ่ง อันนี้ไหม ที่จริงแม่ซื้อยกบล็อกอยู่แล้วนะแต่แม่อยากลุ้นอีกเฉยๆอยากได้เพิ่ม
อยากได้เพิ่ม
อุ้ย
ได้ไหม
มันเป็นโบอ่ะลูกมันจะไม่ค่อยขยับ
แม่จะอะไรคะโบเหรอฮะ
ไอ้นี่มันจะ
เบานะ
แม่จะ
ไม่ขยับกว่าหรอ
เอามิกกี้เบาหนัก
อันรู้ได้ไงในเมื่อแม่ไม่ได้ยินตัวนี้
มันกระหัวมันกระแทก
เขาก็หนักเท่ากันหมด
ใช่หัวมันจะชนลูก อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่
บีบตัวนี้นะ
เฮ้ยฉันว่าอันนี้วะ
ครับ
ตัวไหนจริงมันก็น่ารักหมดนะ
ได้นะ
ใช่บล็อกเก่าเหลือตัวหนึ่งลูก ขนาดซื้อยกบล็อกแล้วยังจะมาเล่นกันอีกนะ
อยากได้ซีเค
ถ้าลาบูบูโค้งมันตัวเท่าไหร่แม่หยิบมารู้ราคา
ไม่ได้ดูราคาเลยซื้อโดยไม่ดูราคาไปดูราคาให้แม่หน่อย
อันไหนคะสีแดงเหรอ
ลาบูบู เออลาบูบู
950สีแดง
เหรอ
900โห
850
800
อ๋อ
850คือซื้อไปเล่นในนี่เลย
อ่ะแม่ซื้อโอ้ที่ยิงยกบล็อกไปก็จบบางทีว่ะ
โอเค แล้วแต่
หมดแล้วด้วยทีนี้มั่วละ เฮ้ยแม่เชื่อมั่นว่าขายได้
โค้งนี่ก็เอาไปด้วยใช่ไหม
อันไหนที่หนูจับให้อ่ะ
โอเค
นู้น ตัวนู้น
อันนน อันนี้หัวชนว่ะโอกาสเป็นนี้สูงนะ
แล้วแต่
ลองดูดิลูก ใช่ไหม
นี่น่าจะเดว
อันไหนอันไหน
เดี๋ยวตัวสี
เฮ้ยนี่มันเบา
ตัวซ้ายไม่รู้จักรู้จักไหม
เอาตรงๆอยู่ในนี้รู้จักแต่มินนี่เนี่ยนะลูก
เ
ไอโดนัลด์ดักไงตัวล่างขวา
ในเนี่ยเหรออุ้ยจริงๆน่ารักอ่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นเป็ด
ถ้ามันจะมีคนซื้อแม่ไหมอ่ะซื้อที่ยกบล็อกเลย เอาแม่เอาไปเล่นในไลฟ์สดไง
อ๋อไม่เป็นไรเหรอ อยากรู้ว่าจับให้ถูกหรือเปล่า
ถูกไม่ถูกก็ ขนาดยกบล็อกแล้วยังจะไม่เรียกนอกบล็อกเนาะ ทุกคนและแล้วแม่ก็มาตก เข้ามา Pop Mart อีกรอบแล้ว ดีโมดีโมอุ้ยดีโมมันคน พาทัวร์ Pop Mart สยามสแควร์แล้วกัน ได้คอนเทนต์ใหม่พอดีเบียร์ อุ้ยมินเนี่ยนมินเนี่ยน มินเนี่ยนแม่มีของบางทันแล้วไง อาจารย์โอ้บูมเบียร์ยกบล็อกไปก็จบนะเพื่อนแต่อยากลุ้น ยกบล็อกก็ส่วนยกบล็อก
โอ้ถ้าอยากได้ก็ต้องอยากได้มิกกี้เมาส์อ๋อนี่สิเอานี่ไม่ใช่ แล้วตัว secret หน้าตายังไงวะ
ชี้เขตเมื่อกี้พี่เขาดูละ
ไม่เขาให้ดูการ์ดไงแต่อยากรู้ว่าถ้าเป็นตุ๊กตาเนี่ย น่ารักนะไอตัวนี้น่ารัก
ตัวนี้น่ารักเนาะ
คนยิ่งอยากได้อะไรก็ไม่รู้ไม่ยอม
ถามกิ๊กดิพี่กิ๊กอยากได้ตัวไหน
ไปไหนไม่รู้ ไม่รับสาย
เดี๋ยวแม่จะค่อยๆใช้สติเพราะแม่อยากได้มินนี่ ตัวนี้น่ะมินนี่บูเบีย ถ้าแม่ยกเองเดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตังค์แล้วจะแยก
โอ้เนี่ยแม่ยกบล็อกแล้วแม่ก็หยิบเพิ่มมาสองตัวแล้วอยากได้กี่ตัวแม่หยิบมาสามตัว
กิ๊กกิ๊กอยากได้ตัวไหนลูก อ่ะ
ไม่พี่กิ๊กก็เอาตัวเดียวแต่อยากได้กล่องไหนเลือกเอาได้เลยแม่จัดมาให้เต็มไปหมดเลย แกอยากได้ตัวไหนฉันอยากได้มิกกี้เมาส์
กิ๊ก กิ๊ก กิ๊ก
ดีมูเวอร์ไอตัว950ใช่ไหมที่เป็นแบบ
ใช่เป็นพวงกุญแจ
อ๋อใช่พวงกุญแจแกอยากได้ตัวไหน
จริงๆน่ารักทุก member นะ
member
โอ้ลืมเขาก็เรียกเป็น
แม่เรียกเป็น member แล้ว
member
โอ้ยอยากได้มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์ secret
มิกกี้เมาส์ secret จ้าน้องเมื่อกี้เขาได้แล้วด้วยเดี๋ยวแม่ไปจ่ายตังค์แล้วแม่เปิดเลย
ใส่ สายชาร์จก็น่ารักสายชาร์จมันแยกได้สองหัวเลยอะเป็น Type C Type C ได้
สายชาร์จสวยว่ะ
Lightning ได้
ดีกี่บาทกี่บาท สายชาร์จก็สวยนะเพื่อนๆทุกคน
ถูกวะ มิกกี้เมาส์ secret แต่ว่ามีมินนี่อะที่ไม่ secret
นี่แม่มั่นใจ
มินนี่ก็มีโบ กิ๊กอยากได้มินนี่
มินนี่เหรอไป แม่ว่าแม่เลือกอันนี้ให้กิ๊กกิ๊กนี่
ที่กับเดลคือตัวสีเทาใช่ไหมที่มีสะพายกระเป๋า
เดี๋ยวแม่จะไปยกตอนเปิด
อ่าใช่น้ำตาล โอเคกิ๊กอยากได้สองตัวนี้ตัวไหนก็ได้
โอเคโอเคไป
งั้นเดี๋ยว
เราไปจ่ายตังค์แล้วไปเปิดกันดีกว่า
ไปจ่ายตังค์แล้วไปเปิด
เดี๋ยวแม่จะไปจ่ายตังค์แม่จะลุ้นตัวนี้ว่าเป็นมินนี่ป่ะ อันนี้แม่เลือกเองมินนี่มินนี่เท่านั้น
สวยสวย
มินนี่ ไปจ่ายตังค์จ่ายตังค์ข้างล่าง ไปเปิดกัน
อันนี้น่ารักอ่ะ
ว้าว มินนี่ไหมมินนี่ไหม
อันนี้ที่หนูเลือกเหรอ
อันนี้แม่เลือกอันหนูเลือกอยู่
ไม่ใช่ อ๋อ
อ๋อ
ในโน้น
แต่ก็ซื้อไป10ตัว ดูการ์ดก่อนไหม
มินนี่มินนี่ มินนี่จริงๆด้วย
งานได้ให้กิ๊กก็หนึ่ง เออ
แน่
เอ้ยเวลาจับอ่ะจริงๆใช่ใช่ของหนูน่าจะเดียวไว้ดูไหม
อันนั้นน่าจะเดลอ่ะที่หนูจับให้อ่ะ
ไม่
เออได้จริงๆด้วยอ่ะ เออแม่มือแม่นนะเบียร์
น่ารัก
น่ารัก
ดีใจด้วยนะคะ
โอเค แม่นอยู่นะลูกเนาะแม่บอกลูกว่าจากสรีระ คนเล่นกล่องจุ่มก็อย่างเงี้ยขอบคุณนะลูกนะ เราก็ได้ Pop Mart จ้า อยากได้ภาพนิ่งแถวๆนี้อยากเป็นวัยรุ่นสยามจังเลยทุกคน ฮะ อันนี้แม่ไม่ได้ตั้งใจเลยนะเนี่ย ได้มาเล่น Pop Mart สยามเฉยเลย
ได้มินนี่
ฮะ นี่โอ้โหตึกสยามสเคป
แต่ผู้หญิงคนที่อยู่ข้างๆกันอ่ะ ไม่รู้จัก ไม่อยากได้มิกกี้หรือว่าแกจะส่งมา
อาจารย์ต้องถือกล้องยังไง หัดถือกล้องไงยังไงให้เต็มตัว นะ ทุกเดี๋ยว
เฮ้ยเดินน่ารักก็น่ารัก
ไอ้น่ารักทุกอัน
แต่ชอบมินนี่นะ มินนี่กับมิกกี้ ในนี้10ตัว
น้องอยู่ไหน
อะไรนะ secret ใช่ secret ยากใจร้ายมาก
น้องพี่เมื่อกี้ก็ได้ secret
เอาฟิกกี้ไปได้ secret
ได้มิกกี้เมาส์
มากใจร้าย
ทุกคน
ให้
ตอนนี้แม่อยู่ที่สยามสเคป
แกตัดสินใจไปก่อนเดี๋ยวจะโทรตามน้องก่อนน้องมาเลเซอร์ตรงสยามสแควร์บอกว่าเดี๋ยวโทรเรียกน้องก่อน
สยามสเคป ตอนนี้ได้มินนี่มาหนึ่งแล้ว ไม่มีที่วางเลยอ่ะอยากถ่ายภาพ วัยรุ่นสยามจังเลยอ่ะเบียร์ เนี่ยต้องถือกล้องประมาณนี้แล้วแม่จะ ฝึกเป็นปัญญา vlog รอลูกสาวแป๊บหนึ่งนะรอลูกสาวมาเป็นช่างภาพ เล่น popmart ไว้คืนนี้ไปเล่นกัน เฮ้ยเบียร์ถ่าย TikTok ให้แม่ไปสิ
ได้
อะไร เคยมามุมนี้นะทุกคน
คานิวาล กลับไปฝั่ง
ได้ดีโม่กลับบ้านแล้วมันกันคน เอาไปเล่นกันนะ พวงกุญแจดีโม่กับลาบูบู อันนี้เดินผ่านร้านไฟไทเกอร์ละ บรรยากาศสยามยามเย็น อ้าวดูหน่อยดูหน่อย เพลงแม่ชอบขอดูแป๊บหนึ่ง ขอดูแป๊บหนึ่งนะ หาลูกไม่เจอละ <laughs> มัวแต่แวะดูเด็กๆร้องเพลง ลูกอยู่ไหนอะเนี่ย เอาแล้วเพื่อนๆ เกิดการหลงที่สยามแล้ว ต้องโทรหาลูกซะหน่อยว่าอยู่ไหนกันกำลังจะกลับไปข้ามฝั่งพารากอน ขณะนี้ วัยรุ่นกำลังหลงครับ <laughs> หลงทางกับลูก แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ข้ามไปสั่งฝั่งพารากอน ใช่ไหมแม่มาถูกทางแล้วใช่ไหมเพื่อนๆมาบ่อยใช่จะจำได้นะ ขณะนี้กำลังเดินขึ้นโบสถ์ จะไปถ่ายรูปกับพี่ยินกับพี่ฮอมลูกไปไหนอะ ไปดูว่าคิวยาวไหม ไปดูกันเพื่อนๆ เจอลูกชายแล้วอยู่ข้างใน นู่นไงนู่นไง